อุ้ย <laughs> ไปแล้ว นี่ โห
เต็มพอดีเลย
ไปฉิวเลยป้าดวง
ฟาริสฟัน Channel
ตอนนี้น้องฟาริสกับป้าดวงก็แกะกล่องจักรยานกันนะคะ สองคน นี่ เดี๋ยวพ่อจะช่วยประกอบให้ใช่ไหมครับ
ว้าว
โห
โอ้โหคันใหญ่มากเลยอ่ะ
อุ้ยมีตะกร้าด้วย
มีสองอันเลยอ่ะ ส่งส่งมาพร้อมกันเลย
คันใหญ่มากเลยมีล้อด้วย
พอแล้ว เหงาเหงา
เสร็จแล้วเหรอครับพ่อตอนนี้พ่อประกอบเกือบเสร็จแล้วนะคะ
นี่นะ
โอ้โห คันใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย น้องแพนเค้ก แพนเค้ก
อืมเอานี่นะนี่เป็นจักรยานไฟฟ้านะครับ สามล้อ มีสามล้อนะครับ
นี่นะคะ
มีแบตเตอรี่ถึงสี่ลูกเลยนะให้พลังงานสูงนะครับนะทีนี้เนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถใช้นั่งได้สามคน
โอ้ ได้เยอะจังนะคะ
นะครับนั่งได้สามคนโดยที่นั่งที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ครับเป็นที่นั่งเด็กเล็กนะครับเนี่ยนะครับก็โดยการตั้งขึ้นมาอย่างนี้นี่เห็นไหมครับที่ที่สองนะครับก็คือก็กดปุ่มตรงนี้ก็ดันข้างหลังนี่แล้วก็หมุนตัวนี้ขึ้นมานะครับหมุนสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็ใส่เข้าไปก็จะเป็นสามที่นั่งอย่างที่เห็นเนี่ยครับ
โอ้โห นั่งได้เยอะเลยนะคะ
ใช่
อืม สวยด้วยนะคะ สีแดงนะคะ
ครับ
อุ้ย <laughs> ไปแล้ว นี่ โห ไปฉิวเลยป้าดวง ไงบ้างครับพ่อ
สนุกดีครับ
สนุกดีนะคะ
ใช่
โอ้สนุกไหมครับน้องฟาริส
สนุกครับเดี๋ยวว่าจะหมด
จะหมดแล้ว โอ้ชอบเลยไหม นี่นะคะ
ดูผมกินนะคะ
ครับ นี่ ตอนนี้เรามาขี่กันสามคนนะคะ มีน้องฟาริสพ่อแล้วก็แม่นะคะ รอบหมู่บ้านนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>
วันนี้น้องฟาวิขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องน้องฟาวินะคะ สวัสดีครับ
เย
เย้้